สวัสดีครับผู้รับชมทางช่องซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วดด้วยพี่น้อง มื้อนี้ครับ ผมซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วดได้เดินทาง มา อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ มาส่งดวงวิญญาณคุณแม่ทองผัด ไชยบัวแดง หรือว่าคุณแม่ทองผัดเหล่าแสงสีครับ ซึ่งเป็นญาติของผมซุปเปอร์ตี๋ครับ เป็นน้องสาวแท้ๆของ คุณพ่อ ผมนี่แหละครับ คุณพ่อ ตวนเหล่าแสงสี ซึ่งคุณแม่คุณทองผัดครับ ได้จากไป ครับเมื่อนี้เป็นกำหนด ฌาปนกิจครับ ดูคุณพี่น้อง ตอนนี้ผมเดินทางมาถึง อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย มุ่งหน้า ไปเพื่อบ้านกะบาก บ้านสะบากครับ บ้านสะบากครับ ทางสภ.ราชบูรณะพุ่นละครับ เพื่อส่งดวงวิญญาณคุณแม่ทองผัด เนี่ยกำลังเดินทาง มื้อนี้มานำกันสองคนครับกับเสี่ยแหลมครับ แต่ว่าญาติๆก็เดินทางมาจากอำเภอเชียงยืนก็หลายคนครับ มื้อนี้เสี่ยแหลมเป็นผู้โซเฟอร์ครับเนี่ย มานำกันพี่น้อง มารวมส่งดวงวิญญาณคุณแม่ ทองผัดไชยบัวแดงหรือสกุลเดิมเหล่าแสงสีครับ ซึ่งเป็นญาติผู้หลักผู้ใหญ่อีกผู้หนึ่งของผมซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วดครับ เป็นน้องสาวแท้ๆของคุณพ่อผมนี่นะครับ พ่อผมซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วด ก็จะมุ่งหน้าครับ เดินทางไป อำเภอเกษตรวิสัยครับ เนี่ย ก็จะไปเลี้ยวเข้าในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เอา ชม นี่ครับ มาส่งเป็นครั้งสุดท้ายครับ แม่ทองผัดจากไปด้วย เป็นโรคภัยไข้เจ็บเนาะพี่น้อง สิ่งที่หลีกเลี่ยงบ่ได้ครับ เรากับเจ็บมาหลายปีแล้วครับมื้อนี้ก็ถือว่าไปสบายแล้วพี่น้อง พวกผมลูกหลาน ญาติพี่น้องครับจากอำเภอเชียงยืน เดินทางมาหลายคนครับ นำรถมามื้อนี้ก็ประมาณ 5-6 คันครับ มาส่งดวงวิญญาณคุณแม่ทองผัด ไชยบัวแดงหรือคุณแม่ทองผัดเหล่าแสงสีครับ ถือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่อีกผู้หนึ่งครับ พวกผมลูกหลานนี่ร่วมกับเสี่ยแหลมครับ มื้อนี้มาสองคนครับคันนี้ครับแต่ว่าพี่น้องจากอำเภอเชียงยืนก็ตามมาอีกครับ เดี๋ยวถึงบ้านผมก็ที่ ให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศครับช่วงนี้ก็ออกจากอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยมาแล้ว มุ่งหน้าเข้าสู่บ้าน สะบากครับบ้านกะบากแล้วพี่น้อง เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ มาถึงบ้านของคุณแม่ทองผัดนะครับ เอาสิลงรถพี่น้อง จุดธูปจุดเทียนจุดธูปบอก
เฮา
กล่าวครับ
ไปเอาซ่องคนมาเนี่ย
มากันครับ เดี๋ยว ย่างไปเบิ่งบรรยากาศในบ้านพี่น้อง เดินทางมาฮอดเลย อ่ะ ไปเดินทางไป หาญาติพี่น้องครับ ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้น้อง FC ของซุปเปอร์ตี๋ครับ มาสองคน นี่ก็ญาติผู้หนึ่งมาจากอำเภอเชียงยืนครับพี่น้อง เนี่ย เดินทางมาฮอดก่อนผม ดีครับ ง่าย เนี่ยครับ บุตรชายครับ ดาบตำรวจสงคราม ไชยบัวแดง
กำลังโกนหัว
เนี่ย เอามาดี FC น้องเนี่ย ครับ นี่ครับ ดาบตำรวจ โอ้ย นะครับ <laughs> ลูกชายคุณแม่ทองผัดครับ
สวัสดีครับ
ครับ โกนหัวแล้วก็ที่นี่ใส่บ่ได้เด้อ
<laughs>
ใส่ตอนนี้เลย
ครับผม
เดี๋ยววันหลังตามมากันเดี๋ยว
เดี๋ยวผมเข้า
รถผู้ใดเราพูดถึงมาสองคน
เดี๋ยวผมเข้าไปจุดธูปกันครับผม
เพื่อนผมมาตั้งตี 3
เนี่ย คุณแม่นี่ก็มาฮอดแล้วครับ ที่ญาติพี่น้องทั้งเชียงยืนครับผม <laughs> ครับ ผมติดตามมาครับ เดี๋ยวก็มาอีกครับ
นี่
ประมาณนี้ครับ
ลูกชายคนหน่อย
อ๋อ ครับผม สวัสดีครับผม ญาติพี่น้อง
ครับ แฟนเด้อ สวัสดีจ้า
อ๋อ ครับ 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 นี่ คือญาติพี่น้องกันแหละครับผม
ไม่เก่ง
โดนๆ ยังพ้อกันครับผม เออ โดนๆ ยังมาพ้อกัน อ่ะ เดี๋ยวผมเข้าไป จุดธูปไหว้กันครับผม
พ้อกันอยู่กันเลย มาก่อนเลย
ไหว้คุณแม่ทองผัดกันครับ
มาคนนั้นพ้อกันอยู่ละ เลยก็เลยครับ กันมาก่อนเลย
นี่ครับ โอ้ อ่ะ ดีครับ ครับ มาฮอดมากัน อ่ะ
ใส่หมู่
มากับแหลมสองคน
เนี่ย
หมู่นั้นมานำก้น
ออกจากคุณ แต่เช้าปานใดคือมาฮอด
ผมอยู่ทางเขตกาฬสินธุ์ครับผม
อ๋อ ในเขตกาฬสินธุ์
ครับ นี่ก็อีกผู้หนึ่งครับ คือเป็นน้องสาวของคุณแม่ทองผัดนะครับ เนี่ย คุณแม่ทองผัดครับ เป็นลูกสาวหล่าครับ คือเป็นญาติผมเราครับ จ้ะ ซื้อไว้ให้นะ ไปนะ เพราะว่าจะได้ลงจับไปซื้อไว้ลงหลังของ
กล้องอยู่ไส
อันนี้ละพอดีเขาไปไหว้
ไปสิเห็น
อ่ะ จุดธูปกันเด้อพี่น้องเด้อ จุดธูป
เออ เอา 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 ตั้งกล้องมา
เอ้ยลูกหลานมาเด้อแม่ผัดเอ้ย
ครับ ลูกหลานมา
ว่า
อยู่ไกลปานใดเขาก็
ปีว่าหันแข็งแรงอยู่
ส่งเด้
มา
เด้เนาะ
อ
ไปงานไปยุ่นแข็งแรงอยู่
ครับคุณนางเลย
อืม
เลาก็ป่วยไปคือเก่าหั้นล่ะนั่นก็ได้เออ
เร็วอยู่เด้ เจ้
เลาเบินไป
เห็นกันครับฟัง นี่ละงานเอารุ่น
อืม
ของสุดท้าย
ถ้าพ้นหลากก็หนีเลยเขาลงไปป่วยสัตหีบเลย
ลูกหลานก็ได้มาส่งแล้วล่ะเป็นวาระ
อืม
อุ้มหลานเจ้าย่อไปอยู่เรื่อยก็ว่ามันแข็งแรงดีอยู่
สุดท้าย มาส่ง
คนอดทนตัวล่ะ
มาถึงแล้ว
ครับ
อดทนอดทน
ส่ำนี้ก็ยังเว้ากันแจ๊ะๆอยู่เดะเดี๋ยวนี้
ขอให้ดวงวิญญาณ ของคุณเนี่ยต้องปัก
พอตะวันบ่ายไป
ไปอยู่สู่สวรรค์อยู่ภพภูมิที่ดี
เมื่อยแห้ง
ได้กับผ้า
จะได้ลูกหลาน
ล้างหน่อย
ได้โอ้กัน
เมื่อยก็สิเป็นหยัง อั่น
คำบอกคำจาหรือว่า
ป้อนข้าวแล้ว
ทาง
การ ว่าเอาเอื้อยลุกนั่ง
ใจทั้ง ล่วงเกินไปก็ขออโหสิให้ลูกหลาน
นั่งแม่โอ๊ยเอื้อยปวดแอวเอื้อยนอน นอนก็คลางสามบาทเท่านั้นล่ะ
ต่อไปครับสาธุ
อื้อ เอ้าเป็นหยังคือคลาง เลยว่าจั่งซี้
นอนอยู่ว่าเตี้ยข้าง
เป็นหยังคือคลางบาดนี้
เอาเลย
คันโดนหยังก็
เออ
เป็นอ่อนอ่อน
คุณละครับช่วงบ่ายๆแล้วพี่น้อง
จ้า
ช่วงบ่ายก็สิได้ไปส่ง เลยนี่ครับเสียแหลมก็กำลังเข้าไป
นั่นมัน
จุดธูป ลาครับ
มาให้เล่าอยู่ อันพี่น้องมาก็เขียนชื่อให้ป้าจ๋าได้ไปหยังสิได้เป็นผู้ทอดผ้า
เขียนชื่อแหน่ลูก
ซื้อเจ้าของนั่นล่ะ
ซุมหนึ่งบ่ทันมา
นั่นล่ะ
ครับผม
ซุมหนึ่งบ่ทันมา
เดี๋ยวที่เขียนให้คุณแม่เดี๋ยวผมลง
นั่นเด้อค่ะสมุดเด้อเขียนให้แม่นำแน่
ผมอัน ถ่ายบรรยากาศเบิ่งคลิปเบิ่งหยังครับผม
บ่ค่ะว่าสิย่างไปเอาสมุด
ครับ
ไปน้อง
นี่แหละครับผมคุณแม่ทองผัดครับ ซึ่งเป็น น้องสาวแท้ๆของพ่อของผมซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วดนี่แหละครับ น้องสาวของคุณพ่อตวนเหล่าแสงสี นี่ครับ
แสดงว่าผู้นี้เป็นหลาน
จากไปครับ
ใช่
หลานชาย
นี่ครับอ่ะ
แม่นเบิดนี่ล่ะลูกอันผู้นี้ลูกชายผู้ที่เบิดกัน
ชมบรรยากาศ เอาช่วงบ่ายๆเพื่อนเราพี่น้องก็จะได้ นำร่างอันไร้วิญญาณของคุณแม่ทองผัด ไปสู่ เยี่ยมครับ เพื่อฌาปนกิจเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ คลิปนี้เบิ่งบรรยากาศแค่นี้ก็เนาะพี่น้อง ช่วงส่งสการ ผมก็จะมาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้ชมกันครับ คลิปนี้ขอสวัสดีครับ